สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะฝ้ายอยู่ที่งานเดินกินถิ่นนาเกลือพัทยาค่ะ เป็นงานที่ คนพัทยาเนี่ยมาเยอะมากๆ แล้วก็คนกรุงเทพมาเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเดินดูของกินกันนะว่าเขามีของกินอะไรกันบ้าง ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องลํายองStory นะคะ ยังไงฝ้ายฝากกดติดตามช่องลํายองStory ก่อนเลยละกันค่ะ ของเยอะมากๆ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ เสียงค่อนข้างดัง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงฝ้ายชัดเจนหรือเปล่านะ เดี๋ยวฝ้ายจะเดินถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวฝ้ายจะพาไปเจาะบรรยากาศ แบบ ร้านอาหารที่คนซื้อเยอะๆนะคะ โห ร้านนี้นะ ไก่ทอดคนเยอะมาก ปกตินะคะ ทุกปีฝ้ายก็จะมางานเดินกินถิ่นนาเกลือค่ะ ปีนี้ก็มีโอกาสได้มาสองครั้งนะ มีบรรยากาศหลายอย่างให้เราดู ของกินเยอะมากนะ
กับการแสดงในชุดน้องกระป๋อใช่แล้วค่ะเป็นการแสดงที่สนุกสนานนะคะ The performance of the next one of all performers are from P T S City seven Bai Mong School. So, so very enjoyment and joyful of this moment. เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ
งานนี้นะคะฝ้ายก็มางานเดินกินถิ่นนาเกลือค่ะ ซึ่งทุกปีอ่ะประทับใจทุกปีเลยของกินเยอะมากๆเลย วันนี้ก็ได้ของแบบ เยอะมากนะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาพัทยานะคะ งานเดินกินถิ่นนาเกลือมีจัดทุกปีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ปลายปลายเอ่อเดือนธันวาหรือว่าต้นเดือนมกรานะคะ ถ้ามีโอกาสเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องลํายองStory ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ